เปิดบ่ได้ได้บ่
อิหยัง
พ่อเปิดบ่ได้
เป็นหยัง ก็เปิดคือจั่งกระปุกเรา เออ
ปีกกับน้ำตาล
อิหยัง
กะปิหวาน
กะปิหวาน
สิมายำ
ยำหยังแม่
ยำบักโอหรือยำส้มโอ นี่ก็
มีหยังแหน่ครับ
แรกก็มีกะปิหวาน
คุณแม่
จ้ะ ก็มีส้มโอ แล้วก็
กะปิหวานคือหยังแม่ ขอถาม
กะปิหวานก็มีกะปิ หอมแดงพริกสดเจียวใส่กัน น้ำตาลปี๊บ
อ๋อ จ้ะ
แล้วก็ กุ้งแห้งหอมเจียวพี่น้อง
จ้ะ
ผงชูรส พริกผง ห้ามบ่นัวก็เติมพริกเกลือไปนำก็ได้ เดี๋ยวเรามาสิยำกันเลยพี่น้องเห็นบ่ล่ะ เรามาแกะบักโอก่อน
ส้มโอ
ฮะ
ส้มโอบ่แม่
เออบักโอส้มโอล่ะแต่เพื่อนบ้านเขาเอิ้นบักโอ ส้มโอบอกว่าพอนะ ส้มโอ
แม่ก็หั่นฝอยๆ
ฮะ
แม่ก็ฉีกออก
ฉีกเป็นชิ้นๆ
อืม จ้ะ
เป็นพอดีคำ
ส้มโอ กุ้ง
กุ้งแห้ง
และอิหยัง กระเทียม
หอมเจียว
หอมเจียวบ่แม่
จ้ะ
ชูรส พริกผง แล้วก็
ฮะ
น้ำพริก
เอากะปิหวาน
กะปิหวาน
น้ำพริกกูน่ะว่าว่ะ
เราเอิ้นน้ำพริกเดะ
กะปิหวานสิกินกับบักม่วงน่ะ
จ้ะ
เต็มถ้วยเลยพี่น้อง พอโยนกระดาษมาให้นะ พอ มาย่ำกันเลยพี่น้อง
จ้า
กะปิลงไปเบิดนี่เลย
กะปิลงเลยบ่แม่
จ้ะลงไปเบิดเลย
จ้า
กุ้งแห้งกระเทียมเจียวลงไปเลยจ้ะ
อื้อหือ
เติมความเผ็ดด้วยพริกผง
จ้ะ
ความนุ่มด้วยพริกเกลือนิดหน่อย
พริกเกลือ ผงนัวนิดหน่อย
เติมความแซ่บด้วยผงนัว
จ้า
เว้ย
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ว้าว คนๆให้เข้ากันคลุกเคล้าภาษาบ้านข้อยว่าคน
อืม อืม
เอาเอามือปิดปากไว้เด้อพี่น้อง น้ำลายสิเหี่ยนำเด้ ตากล้องอยากนำบ่
อยากอยู่ครับ มันสิออกเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ เปรี้ยวอมหวานบ่แม่
แม่น
ออกรสกะปินิดนึงแม่นบ่แม่
แม่นกะปิหวานก็สิหอมหอม ก็สิได้ความหอมของกุ้งแหน่ของหอมเจียวแหน่
อืม จ้า
เผ็ดนิดหน่อยกับพริกป่น
น้ำลายแตกนำเลยครับคลิปนี้ ยำส้มโอแม่นบ่แม่
ยำส้มโอ
อันนี้สูตรแม่เองบ่ แม่คิดเองบ่
อืม
สไตล์ สไตล์ของแม่เองนะครับ
สไตล์สไตล์บ้านๆ
อืม อ่ะ ซิมเบิ่งแม่
ชิมก่อน
เป็นไร
แซ่บ
ส้มโอ แตกในปากบ่เฮ้ย
อืมหอม
อื้อหือ แค่นี้ก็หอมแล้วครับ อ่ะ เทใส่จานแม่
จัดจาน
อืม สุดยอด
มาพี่น้องกินกัน
ตำเองกินเอง สไตล์แม่มะลินะ เป็นไงแม่
ชิมบ่
รสชาติ
อืม
ชิมเลยค่ะ
มา
ชิมเลย
พี่น้องมากินกัน
อ่า เนื้อส้มโอมันจะแตกเปาะเปาะในปากนะแม่นะ
อืม
ได้รสชาติของกะปิบ่แม่ อธิบายให้พี่น้องเข้าใจนะแม่
เดี๋ยวยำมื้อก่อน
ฮะ แม่ว่า
มันสิได้รสชาติอันกะปิหวานของแม่มะลิอะ มันสิมีพริกสดอะนะพี่น้อง
จ้ะ อืม
มันก็สิหอมพริกสดหอม พริกป่นที่เราใส่ไป มันก็สิได้กรอบกรอบของอันหอมเจียว
ว่า
อืม
อ๋อแม่ใส่หอมเจียวพร้อมบ่ครับ หอมเจียวมันเพิ่มความหอมอยู่แล้วนะแม่เนาะ
อันนึงก็สิ
เพิ่มความหอมแล้วเพิ่มความหวานครับ
อันนึงก็สิแตกในปากอันนึงก็สิกรอบกรอบกรอบ
จ้ะ มันมันครับ
ก็สิได้ความนี่ของกุ้งแห้งนำ
อันนี้กะ เอ่อสำหรับ เมนูของ อืม
อิหยัง เมนูลด
ลดความอ้วนก็ได้เด้
ลดความอ้วนก็ได้
เออไดเอทก็ได้เนาะ มันก็บ่มีแคลอรี่หลายบ่
อาหาร อาหารว่าง
อืม
เนาะ
อืมอันกินเล่น
กินเล่น
แต่ว่าก็อิ่มแม่นบ่แม่ อิ่มบ่แม่
อิ่มอยู่ อิ่ม
เพราะว่าผลไม้มันอิ่มอยู่แล้วเด้แม่
แม่มะลิกิน กินส้มตำกินซั่วข้าวปุ้นซี้เนาะก็อิ่มไปเลย
กินผลไม้ก็ดีอยู่แล้ว
กินยำกินอิหยังก็แล้ว
จ้ะตาหน่อยบ่ได้กินข้าวบ่อิ่มเด้ อืมจานใหญ่ๆโตๆโอ้โหอลังการ
แซ่บเวอร์
รสชาติบ้านๆเมืองนอก เมืองนอกอาจจะมีคือกันล่ะบักส้มโอนี่เนาะ
กินกันละ
ส้มโอรสโตๆรสหวานน่ารับประทานถูกอกถูกใจ
แตงโมไม่ใช่เหรอ
อ่ะ ผักก็มีอ้วนบ่กินกับบ่
บัว มันจะมาห้องเด้
ส้มโอส้มโอรสโตๆรสหวานน่ารับประทานถูกอกถูกใจ
แซ่บ
ส้มโอ มากมาย เป็นไงแม่ ซิซาบ
เผ็ด เผ็ดจี๊ดจ๊าดเผ็ดเป็นพริกสด
อืม พริกสดจะใช้พริกผง
แม่นพริกสดอยู่ในน้ำพริกกับพี่หวาน
อ๋อ
อืม
อืมอืม จ้ะจ้ะ
พริกขี้หนู
พริกขี้หนู
ซื้อมาจะคำบ่
บ่
เป็นหยัง
เฮาบ่มักส้มโอ
<laughs>
แต่หน่อยบ่มักผลไม้ กินได้อย่างเดียว
เออ
อิหยัง
บักฟ้าบ่
บักฟ้า
กินอยู่บักฟ้า พี่น้องใจบักฟ้าบ่
บักฟ้า
อืม
บักฟ้า
อืม
อืมรู้จักอยู่
เจ้าอยู่บ่ เอาอยู่บ่
อืม
บักฟ้าบ้านข่อยมี
จะ
บักนาวบักเบือบักฟ้า
กับก้อยฟานเนาะ
<laughs> อือ
ก้อยฟานนี่แซ่บแซ่บ
เคยกินอยู่บ่
อืมส่วนมาก
<laughs>
ส่วนมากแม่มะลิสิให้ก้อยฟานหลายกว่า เฮ็ดเดี๋ยวมื้อหลังสิเฮ็ดเมนูก้อยฟานให้กิน
เอาแม่น ก้อยฟานคือการฟ้อย <laughs>
โอเคครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะแม่เว้าลิ้นเว้าหัวกัน ตามประสา
อย่าไปซีเรียสพี่น้องมันเฒ่าเร็ว
ครับ อืม แม่มะลิกับตาหน่อยก็บางที่ก็ลิ้นกับฟันมันก็ทะเลาะกันมั่งเนาะบ่แม่นสิมีความสุขคืออยู่ใน หน้าจอให้พี่น้องเห็นเด้ลางเที่ยก็ทะเลาะกัน นะแม่นะ บ่แม่น บ่แม่นสิคิดว่าพี่น้องสิคิดว่า เอ่ออันนั้นเด้ลางเที่ยความคิดก็บ่ตรงกันคนเรา
หวานๆสิ
อืมหวานหวาน
ก็มีคือกันนี่เนาะพี่น้อง
หวานหวานมันก็มีเปรี้ยวมั่งล่ะ เนาะ มันก็สิคือจั่งลิ้นน่ะ
อืม
แข้วกับลิ้นน่ะ มันอยู่ใกล้กันมันก็ต้องกัดกันมั่งล่ะ นะแม่นะ
แม่น
ธรรมดา เห็นแม่มะลิกับตากล้องว่าโอ้หากันว่า ลางเที่ยก็ผิดกัน
ก็ต้องมีการ
ตามธรรมชาติของสัตว์โลกทั่วไปของมนุษย์
ก็มีการให้อภัยต่อกันเนาะก็สิได้อยู่ด้วยกันได้โดน
จ้ะ อืม บ่แม่นบ่แม่นสิว่าสิโอ๊ย สิ happy สิ happy ending ตลอดเนาะ มันก็คนเรามัน มีทะเลาะเบาะแว้งแต่ว่าความทะเลาะหั้นเราเก็บมาพิจารณาว่าเราทะเลาะกันด้วยเรื่องหยัง
อืม
อาจ มันทะเลาะกันบ่เรื่องนี่มันบ่เป็นเรื่องดอกนะแม่เนาะ
อืม
นิด
เรื่องใหญ่ๆเรื่องใหญ่ๆเราก็สิปรึกษากันส่วนมาก
สะกิดหน่อย อืม
สิทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อยเนาะ
จ้ะ บ่แม่นทะเลาะเขาเอิ้นว่าความคิดบ่ตรงกัน
โอเค
นะแม่นะ เรื่องใหญ่ๆแต่เรื่องใหญ่ๆมันบ่มีดอก ส่วนมากมันจะมีเรื่อง
จุกจิกจุกจิก
จุกจิกทะเลาะกันแล้วเราก็
ก็สิเช่น
อืม
บ่ตื่นสวย
อืม
ไปเฮ็ดงานช้าก็โทษแม่มะลิว่าแม่มะลิเป็นคนช้า
ไปเออ เออ รถรถ ล้อดุ้งอิหยังอะโทษแม่บ่ดีว่าน้ำหนักหลาย
อืม เออแม่มะลิกินข้าวกินหลายบ่ได้เพราะว่า ตาหน่อยมาบอกว่ายามล้อรถดุ้งก็สิว่าอุ้ยอ้วนแรงจั่งซี้ยามพารถล้มก็ว่าล้มก็ อั่น ไปทับตากล้อง จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อืม
กะบ่เป็นหยัง กะเพื่อ เว้าเล่นเว้าให้เตือนสติซื่อๆโอเคครับเนาะแม่เนาะ เว้าม่วนหัวม่วนตามประสา แซ่บๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะบอกเล่าเรื่องครอบครัวพี่น้อง
จ้ะครอบครัวลิ้นกับฟันมันทะเลาะกันทุกมื้อแหละอืม
ก็ต้องมีการให้อภัยต่อกัน
จ้ะ
อดทนและให้อภัย
ทุกอย่าง ลิ้นกับฟัน เนาะแม่เนาะ
นิ่งๆดีที่สุด
อืมทุกคนล่ะ ชีวิตครอบครัวมันก็ต้องทะเลาะกันผัวกับเมียมันก็ต้องมีกัดกันแน่ เข้าใจ ชีวิตมันสิ บ่มีรสชาติแม่นบ่แม่
เนี่ยคือยำบักโออะค่ะ
อืม เนาะ
มีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มมีเผ็ด มีหลายรสแน่น
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
จ้ะ ฝากกด subscribe ให้แม่ด้วยนะครับ กดไลค์ด้วย จ้ะ